สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม War Thunder นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าปุ่มตั้งค่า Control ที่ผมใช้ในการเล่น Air Sim นะครับผมว่าผมตั้งค่าไว้ยังไงบ้าง โอเค อันดับแรกให้เราไปที่ Control นะครับผมเพื่อตั้งค่าปุ่ม แล้วเวลาตั้งค่าปุ่มสำหรับเล่นโหมด Air Sim เนี่ย ให้เราเปลี่ยนจากแถบ Mouse Aim ไปแถบ Full Real Control แต่เวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วเวลาเราจะเล่นเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนกลับไปใช้ Mouse Aim หรือว่า Simplify Control ได้สำหรับคนที่ไม่ถนัด Full Real นะ ถึงผมจะเล่นมานานแล้วแต่ผมก็ไม่ใช้ Full Real เหมือนกัน ผมก็ใช้แค่ Simplify Control กับ Mouse Aim แต่ว่าเวลาตั้งค่าต้องมาตั้งค่าที่ Full Real นะ โอเค เรามาเริ่มที่อันแรกกันเลยคือ Control Mode Control Mode ปุ่มที่จำเป็นต้องตั้งค่าก็คืออันนี้ครับ Toggle เอส เอ เอส Mode Toggle เอส เอ เอส Mode เนี่ย เอาไว้สำหรับเปลี่ยนโหมดบังคับเครื่องบินทำให้เครื่องบินพวกเครื่องเจ็ตเนี่ย เวลาเปิด เอส เอ เอส Mode เนี่ย จะทำให้คุมเครื่องได้ง่าย เครื่องไม่ส่ายไปส่ายมานะครับผม เครื่องบินเราเนี่ยถ้าเกิดไม่เปิด เอส เอ เอส Mode <laughs> ล้อล้อหัก เครื่องบินเราเนี่ยถ้าเกิดไม่เปิด เอ เอ เอส Mode มันจะแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะแกว่งไปแกว่งมา แต่ถ้าเกิดเราเปิด เอส เอ เอส Mode ปรับเป็น Damping เครื่องก็จะนิ่งแบบนี้ ถ้าใครที่ดูคลิปที่ผมเล่น Air Sim เนี่ยผมจะปรับแทบทุกคลิปเลยเวลาผมเล่นเจ็ตนะ จะปรับเปิดเป็น Damping มันจะมี สาม ตัว จะมี Damping Automatic Leveling แล้วก็ Manual Control นะครับผม ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ใช้ Damping โอเค แล้วก็ต่อไป Movement นะครับผม Movement ที่จำเป็นต้องตั้งก็คือตัว Roll Pitch Yaw Sensitivity นะครับผม อันนี้ให้ตั้งเป็นศูนย์ไปเลย ตอนแรกมันตั้งอยู่ประมาณ ห้าสิบ เนาะ เราก็ปรับเป็นศูนย์ไปเลย อันนี้มันคือความ sensitive คือความไวเวลาเราควบคุมเครื่องบินอะเหมือนเวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส มันจะมีปรับค่าความไวเมาส์ใช่ไหม ถ้าเกิดมันไวเกินก็ทำให้เราเล็งปืนยิงยาก อันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้เราก็ปรับตามที่เราชอบเลย แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยคือปรับเป็นศูนย์ไปเลย ปรับเป็นศูนย์มันคุมง่ายกว่า หรือจะลองตั้งตามที่เราชอบเลยก็ได้ ก็ลองปรับกันดูนะครับ แล้วก็อันที่สำคัญครับก็คืออันนี้ Mouse Joystick Mouse Joystick อันนี้ผมตั้งตามฝรั่งไม่รู้ละเอียดมาก แล้วพอใช้มันก็ถูกมือเรา ผมก็เลยตั้งตามนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็ Mouse Joystick Mode นี้ปรับเป็น Simplifier ด้านล่างเนี่ยตั้งตามผมเลยก็ได้ Sensitivity สิบห้า Dead Zone สาม Screen Size เก้าสิบหก Square นี่คนถามเยอะมากเลยว่าทำไมตอนผมเล่นไอตัวกรอบนี่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา ถ้าเกิดผมปิด Square เนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นกลมๆ ที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาจริงๆ มันจะเป็นกลมๆ เล็กๆ แคบๆ อยู่ตรงกลาง แต่ว่าผมไปตั้งไอตัว Screen Size เป็น เก้าสิบหกไง เนี่ยพอตั้งไว้ค่าน้อยมันก็จะแคบลง ที่ผมตั้งตัว Screen Size ไว้เยอะเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าพอมันแคบเนี่ยมันเกะกะลูกตา บางทีเรากำลังเล็งเครื่องบินที่อยู่ข้างหน้าอะไรพวกเนี้ย ถ้ากรอบมันอยู่กระจุกกันตรงกลางอ่ะ บางทีมันขวางเป้าหมายเรา ผมเลยตั้งให้มันกว้างๆไว้นะครับ ส่วน Square อันนี้ผมติ๊กถูกไว้ เพราะว่าผมชอบให้กรอบด้านซ้ายขวากับบนล่างนี่เป็นสี่เหลี่ยมมากกว่า อันต่อไป Trimming นะครับ Trimming นี่เป็นตัวที่จำเป็นต้องตั้งเหมือนกันสำหรับคนที่เล่นพวกเครื่องบินใบพัด Trimming นี่เครื่องบินเจ็ตจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่ามี เอส เอ เอส Mode นะ Trimming นี่เอาไว้ปรับเพื่อเหมือนเป็นการปรับ balance ของเครื่องบิน อย่างเครื่องบินใบพัดบางลำเนี่ย ค่าเริ่มต้นมันมาเวลาเราบินใน simu เนี่ย บางทีเครื่องมันจะส่ายไปส่ายมาไม่นิ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับ trimming ดีๆเนี่ย จะช่วยให้เครื่องนิ่งได้ เหมือนเราขับเครื่องบินเจ็ตแล้วเปิด SAS Mode Trimming สาม ปุ่มแรกที่ต้องตั้งนะครับผม ก็คือ Trim Aircraft Trim Aircraft ปุ่มนี้มันจะตั้งค่าให้เราอัตโนมัติ มันจะเป็นแบบนี้นะ คือพอเรากดปุ่ม Trim Aircraft ปั๊บ มันจะขึ้นตัวเลขด้านซ้ายล่าง คือมันจะตั้งค่าอัตโนมัติให้เรา ซึ่งไอ้ค่าอัตโนมัติของมันเนี่ยก็ไม่ได้เป๊ะหรอก เพราะงั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากได้เป๊ะๆเนี่ยตั้งเองจะดีกว่านะครับ อันต่อมา Reset Trimming นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ Reset ค่าที่เราตั้งไปนะครับผม อันต่อมา Trimmer Fixation Trimmer Fixation เอาไว้ save ค่า Trimming ที่เราตั้งเอาไว้ อย่างเช่นเราตั้งค่าอันนี้ไว้แล้ว เออ ค่านี้มันโอเคเว้ย ใช้ได้ยาวๆแล้วเราก็ไม่อยากมาตั้งใหม่ เพราะว่าเวลาเราเริ่มแมตช์ใหม่โหมด simu เนี่ย ไอ้เครื่องบินที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะ reset ค่าเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่ม Trimmer Fixation ไว้หลังจากที่เราตั้งค่า Trimming ที่ถูกใจเราแล้ว เวลาเราไปเริ่มเกมใหม่ไม่ว่าจะกี่ตาค่า trim ก็จะเป็นค่าที่เรา fix เอาไว้นะครับ โอเค ส่วน สาม ตัวด้านล่างนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวไว้ตั้งค่า Trimming แบบ Manual ก็จะมี Elevator Aileron แล้วก็ Rudder นะครับ มาเริ่มที่ Elevator Elevator นี่คือปรับเชิดขึ้นเชิดลงนะครับ ส่วน Aileron นี่เป็นการปรับปีกเอียงซ้ายเอียงขวา เอ่อ หมายถึงโยกซ้ายโยกขวา ว่าจะให้ปีกโยกไปทางขวาไปทางซ้าย ส่วน Rudder นี่เป็นหางเสือ เวลาตั้งค่าเครื่องมันก็จะหันซ้ายหันขวาตามที่เราตั้งไว้ ส่วนวิธีการตั้งค่าปุ่ม สาม ตัวนี้ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็ตั้งตามผมเลยก็ได้ด้านล่างนะ แต่ว่าปุ่มด้านบนนี่เอาตามสะดวกเลย แต่ว่าด้านล่างอันนี้ตั้งตามผมเลย เปิด Relative Control แล้วก็ตั้งค่า Sensitive ค่า Step อะไรพวกนี้ตามที่ผมตั้งไว้เลย ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่าไว้ เวลาเรากดเพิ่มทีมันจะเพิ่มทีละเยอะๆแบบนี้เลยนะเนี่ย เพราะงั้นถ้าตั้งตามผมมันจะเพิ่มทีละหนึ่ง step มันทำให้เราสามารถตั้งค่าได้ละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้เห็นไหมอย่างผมตั้ง elevator trim ให้เลขมันมากขึ้น เครื่องเราก็จะเชิดเครื่องขึ้นเยอะขึ้นตามที่เราตั้ง ส่วน rudder ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเอียงซ้ายเอียงขวานะผม ถ้าเลขเยอะก็เอียงไปทางขวา ถ้าเลขติดลบเครื่องจะเลี้ยวไปทางซ้าย ส่วน aileron ก็อย่างที่บอกว่าเครื่องจะโยก เลขมากก็โยกไปทางขวา เลขน้อยก็โยกไปทางซ้ายนะครับผม อ่า โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่า trimming นะ ส่วนอันต่อมาที่จำเป็นก็จะมี manual engine control แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า เพราะว่า manual engine control เนี่ยมันค่อนข้างละเอียด ถ้าผมสอนต่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการตั้งค่าปุ่มที่จำเป็นมากสำหรับโหมด simu นะครับผม เดี๋ยวส่วนปุ่มที่เหลือพวกอาวุธ พวกเรดาร์ พวกปุ่มอื่นๆเนี่ย แล้วก็ manual engine control เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกที ก็เดี๋ยวถ้าทำแยกออกมามันจะอธิบายกันง่าย แล้วก็จะได้เน้นเรื่องนั้นไปเลย มีอะไรสงสัยอยากถามก็คอมเมนต์ถามกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ